สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาร่วมพิจารณาสังเกตนะครับร่วมกันนะครับก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ก็คือว่าอ้อยเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วง ยังอยู่ในช่วงของหน้าหนาวนะครับ สำหรับอ้อยที่ผมปลูกนะท่านผู้ชมนะครับผมปลูก นะครับเพื่อไว้รีดน้ำเนาะเป็นหลักนะครับก็ปลูกไว้ไม่มากนะครับ ก็200กว่ากอนะครับ ทีนี้นะครับตลอดระยะเวลาที่ผมปลูกนะครับผมจะลอกกาบเข้ามาตลอดนะครับ ในขณะที่ผมลอกกาบเนี่ยครับ ปัญหาแน่นอนนะท่านผู้ชมก็คือ การแตกนะครับหน่อข้างนะครับโดยเฉพาะหน่อข้างนะครับ ข้างปองคอของเขาเนี่ยเนาะนะครับเขามักจะแตกนะครับผม แล้วก็แตกเยอะด้วยนะครับ ทีนี้นะครับพอย่างเข้าหน้าหนาวเนาะอ้อยย่างเข้าหน้าหนาวเนี่ยผมก็สังเกตว่านะครับจากสิ่งที่ผมลอกกาบนะท่านผู้ชมนะครับ ผมสังเกตว่าฤดูหนาวเนี่ย มันสามารถยับยั้งนะครับ การแตก หน่อข้างนะครับได้ดีพอสมควรนะครับถึงแม้ว่านะครับผมจะลอกกาบไปก็จริงนะครับแต่ว่า นะครับมันก็จะมีข้อดีของหน้าหนาวก็คือนะครับยับยั้งนะครับการแตกหน่อข้างนะครับ ของต้นอ่อนได้ดีพอสมควรนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับเนี่ยนะครับ กล้องไม่ นะครับ ผมลอกกาบแล้วผมจะแกะตานะท่านผู้ชมนะครับ ผมจะแกะตาเขาออกหนึ่งละนะครับ เพื่อลดนะครับการแตกหน่อข้างของเขา นะครับถ้าแตกหน่อข้างนะครับ การที่ระบบรากอะไรต่างๆเนาะส่งธาตุอาหารแล้วก็พวกน้ำพวกอะไรขึ้นไปเลี้ยง แล้วก็ส่งต่อมานะครับหาลำต้นของเขาเนี่ยนะครับมันก็ จะเกิดปัญหานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเขาส่งมานะครับอาหารส่วนใหญ่เขาจะมาตกที่ นะครับที่ตาข้างเขาที่งอกออกมาเนาะเพราะว่าตรงนี้เป็นส่วนที่อ่อนนะครับเป็นเนื้อเยื่อที่อ่อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเพื่อความอยู่รอดของเขานะครับเขาจะเป็นต้อง นะครับแตกหน่อข้างขึ้นมานะครับเพื่อให้เขาอยู่รอดนะครับอันนี้ก็คือ นะครับสิ่งที่ผมต้องแกะตาเขาออกนะครับเวลาผมลอกกาบนะครับ แต่ว่านะครับช่วงนะครับประมาณ นะครับเดือนนี้เนาะนะครับก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับผมลอกกาบผมก็สังเกตว่าปกติเนี่ยถ้าเราลอกกาบเนี่ย ไม่เกิน2อาทิตย์หรอกท่านผู้ชมนะครับก็จะเกิดหน่อข้างทันทีนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเดือนละนะครับ พวกนี้ครับเขาจะเป็นปุ่มตานะครับ ที่ก็ถือว่านะปกตินะท่านผู้ชมนะครับ แล้วหลายกรนะท่านผู้ชมนะครับไม่ใช่เฉพาะกรนี้นะ เขาไม่เกิดแตกเขาไม่แตกหน่อข้างนะท่านผู้ชมนะครับ พวกนี้ผมจะแกะตาออกหมดนะครับ อย่างนี้ผมลอกนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ยังปกติอยู่นะครับ นะครับ ก็เป็นอ้อยสุพรรณบุรี50นะครับอายุ ก็ใกล้7 เดือนแล้วล่ะนะครับ อันนี้อ้อยยังเล็กอยู่นะครับ ส่วนด้านล่างเนาะผมก็คลุมด้วยฟางเพื่อรักษาความชุ่มชื้นนะครับรักษาหน้าดินไม่ให้เขาแห้ง นะครับเพื่อ ใช้ฟางนะครับกับเก็บเนาะ ความชื้นแล้วก็พวกปุ๋ยพวกอะไรที่เราใส่นะครับเพื่อไม่ให้ไหลนะครับออกจากกอนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อให้ปุ๋ยนะครับที่เราใส่ไปนะครับ เขาย่อยสลายหรือว่าเขาแตกตัวเร็วได้เร็วขึ้นเนาะนะครับ หน้าหนาวนะมันอาจจะทำให้อ้อยของเราเนี่ยเจริญเติบโตช้าก็จริงแต่ว่ามันก็มีข้อดีนะครับก็คือ นะครับ มันสามารถลดนะครับปัญหาเรื่องการแตกหน่อข้างได้ดีพอสมควรนะครับ อีกช่วงนี้เนาะนะครับผมสังเกตอีกอย่างก็คือ นะครับพวกหนอนกอพวกอะไรเนี่ยครับไม่ค่อยมีนะท่านผู้ชม นะครับตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับ นะครับของช่วงฤดูพอสมควรเนาะนะครับ ก็เราสังเกตได้จากสิ่งที่เราลงมือทำท่านผู้ชมเนาะนะครับก็ เลยนำเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับ มาถ่ายคลิปวิดีโอนะครับผ่านคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชม ได้ดูแล้วก็ นะครับร่วมกันพิจารณาเนาะว่า มันจริงไหมท่านหน้าหนาวนะครับมันช่วยสามารถ ยับยั้งให้อ้อยนะครับ ลดการแตกหน่อข้างได้นะครับ โดยเฉพาะกรณีที่ลอกกาบนะท่านผู้ชมถ้าไม่ลอกกาบยิ่งดีใหญ่นะท่านผู้ชมเนาะ นะครับ ถ้าไม่ลอกกาบยิ่งดีใหญ่นะครับ อีกสาเหตุหนึ่งเนาะ ถ้าเราคิดลึกถ้าเราพิจารณาลึกลงไปอีกเนี่ยก็คือช่วงกลางคืนเนี่ยเนาะ เขาค่อนข้างยาวนะครับเพราะว่าประมาณ 5 โมงเย็นเนาะ5 โมงประมาณ 5:50 เนี่ยครับ นะครับก็อากาศมืดแล้วนะครับ จะไปสว่างอีกทีก็ประมาณ6 โมงกว่านะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงที่ตอนกลางคืนมันยาวกว่าช่วงกลางวันเนาะ นะครับตรงนี้แหละก็น่าจะส่งผลต่อ การลดการแตกหน่อข้างเพราะว่าอะไรเพราะว่า ปกติการแตกหน่อข้างเนี่ยมัน หนึ่งหลักกรณีเราลอกกาบอ้อยสองก็คือเขาได้รับแสงเต็มที่นะครับหลักๆนะท่านผู้ชม นะครับ มันฤดูกาลนะครับโดยเฉพาะช่วงกลางคืนเนี่ยเนาะมันยาวมันก็เลยมีผลน่าจะส่งผลต่อ หรือว่าน่าจะช่วยลดปัญหาเรื่องการแตก นะครับหน่อข้างของ อ้อยได้อีกทางหนึ่งเนาะนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามคลิปจนจบเนาะนะครับยังไงก็ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้แล้วนะครับหรือว่าวิดีโออื่นที่ผมถ่ายทอดไปแล้วท่านผู้ชมเพราะ นะครับผมถ่ายคลิปผมจะเล่าจากสิ่งที่ผมเห็นแล้วก็สังเกตนะครับแล้วก็สัมผัสมองดูด้วยตา จับด้วยมืออย่างเงี้ยนะครับแล้วมาเล่าผ่านคลิปวิดีโอ นะครับเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับท่านผู้ชมนะครับ ผม ถ้าเพื่อนพ้องน้องพี่มีคอมเมนต์อะไรเนาะก็ช่วยนะครับคอมเมนต์ได้นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ก็ไม่มีผิดมีถูกนะครับก็ถือว่าเราแลกเปลี่ยนแล้วก็ นะครับถ้ามีคอมเมนต์นะครับที่ผมพูดไปมันไม่ใช่แล้วก็คอมเมนต์มาบอกอย่างเงี้ยมันก็เกิดประโยชน์สำหรับ นะครับส่วนรวมเนาะนะครับอย่างน้อยๆก็ นะครับทาง YouTube ที่เกี่ยวกับอ้อยที่เพื่อนพ้องน้องพี่เราปลูกอ้อยก็เยอะแยะนะครับ ถ้าเหล่านั้นก็จะสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้กับ อ้อยที่ปลูกได้เนาะนะครับครับขอบคุณมากนะครับอย่าลืมยังไงก็ นะครับอย่าลืมฝากกดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ